ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาคุณมาดำดิ่งไปกับหนึ่งในกระบะไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคนี้ Ford F-150 Lightning รถคันนี้ไม่ใช่แค่กระบะทั่วไป แต่มันคือก้าวอันกล้าหาญของ Ford ในการเข้าสู่อนาคตของยานยนต์ไฟฟ้า ขณะเดียวกันก็ยังคงจิตวิญญาณแห่งความแกร่งของกระบะขายดีอันดับหนึ่งของอเมริกาไว้ได้อย่างครบถ้วนเตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะพาคุณไปสำรวจทุกสิ่งเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ร้ายพลังไฟฟ้าคันนี้ตั้งแต่ดีไซน์ภาพลักษณ์ประสิทธิภาพไปจนถึง เทคโนโลยีภายในและราคาของมัน เมื่อมองแวบแรก F-150 Lightning อาจดูคล้ายกับ F-150 รุ่นดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันมาหลายสิบปี แต่เมื่อคุณเริ่มสังเกตในรายละเอียดจะรู้ได้ทันทีว่านี่คือกระบะที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงภาษาการออกแบบของมันเรียบหรูทันสมัย และยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Ford อย่างชัดเจน Lightning ยังคงมีรูปลักษณ์ที่ทรงพลังตัวถังที่กว้างเส้นสายที่แข็งแรงแสดงออกถึงพละกำลังและความมั่นคงแต่ความเป็นรถไฟฟ้าของมันใช้ชัดด้วยกระจังหน้าทรงปิดและแถบไฟเลดที่พาดยาวทั่วแนวหน้ารถทำให้มีเอกลักษณ์โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวรถได้รับการออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้นกว่ากระบะทั่วไปด้วยฝากระโปรงหน้าทรงโค้งรับลมและกันชนหน้าที่ออกแบบให้เรียบเนียนเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ตัวรถมาพร้อมล้อขนาดใหญ่มีให้เลือกสูงสุดถึง 22 นิ้วช่วยเสริมบุคลิกให้ดูแข็งแกร่งและทรงพลังตามแบบฉบับของ F-150 อย่างแท้จริง เมื่อเดินมาด้านหลังความโดดเด่นยังคงต่อเนื่องด้วยชุดไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้รับกับแถบไฟหน้าเพิ่มความรู้สึกเชื่อมโยงและทันสมัยฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันบันไดช่วยปีนขึ้นกระบะได้สะดวกและแน่นอนว่ายังคงฟังก์ชันความอเนกประสงค์แบบที่แฟน F-150 ชื่นชอบอยู่ครบทั้งกระบะอลูมิเนียมแข็งแรงจุดยึดสัมภาระปลั๊กไฟสำหรับอุปกรณ์และแม้กระทั่งไม้บรรทัดที่สลักไว้ในตัวกระบะเพื่อใช้งานในไซต์งานได้จริง แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือช่องเก็บของด้านหน้าหรือที่ฟอร์ดเรียกว่า frunk เนื่องจากไม่มีเครื่องยนต์อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้าพื้นที่ส่วนนั้นจึงถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ถึง 14 ลูกบาศก์ฟุตกันน้ำได้ระบายน้ำได้และยังสามารถใช้เสียบปลั๊กเพื่อชาร์จอุปกรณ์หรือเครื่องมือช่างได้อีกด้วยนี่คือหนึ่งในลูกเล่นที่แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ใช้งานจริง ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูเรียบหรูนั้นซ่อนนวัตกรรมอันทรงพลังเอาไว้ขุมพลังไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อคำว่ากระบะไปตลอดกาล F-150 Lightning มีตัวเลือกแบตเตอรี่ 2 แบบได้แก่รุ่นมาตรฐาน Standard Range และรุ่นระยะไกล Extended Range รุ่นมาตรฐานให้กำลังสูงสุด 452 แรงม้า ส่วนรุ่น Extended Range เพิ่มขึ้นเป็นถึง 580 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง 775 ปอนด์ฟุต ซึ่งทำให้มันกลายเป็น F-150 ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ฟอร์ดเคยสร้างมา และเพราะมันคือรถไฟฟ้าแรงบิดทั้งหมดจะมาในทันทีเมื่อคุณแตะคันเร่งทำให้กระบะคันใหญ่ขนาดนี้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 4 วินาทีเท่านั้น ระดับเดียวกับรถสปอร์ตเลยทีเดียว แต่สมรรถนะของมันไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว F-150 Lightning ยังมอบการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำจากแบตเตอรี่ที่ติดตั้งอยู่ใต้พื้นรถช่วยให้การเข้าโค้งและทรงตัวเป็นเลิศไม่ว่าจะขับบนทางหลวงหรือบรรทุกของหนัก ในด้านสมรรถนะการบรรทุกและลากจูง Lightning ทำได้ยอดเยี่ยมมันสามารถลากน้ำหนักได้สูงสุดถึง 10,000 ปอนด์และบรรทุกได้ประมาณ ตอนนี้เรามาพูดถึงภายในกันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่ Ford F-150 Lightning เปล่งประกายอย่างแท้จริงในด้านความสบายเทคโนโลยีและการใช้งานจริงภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกคุ้นเคย แต่ก็ล้ำสมัยไปพร้อมกันการออกแบบภายในดูพรีเมียม และใช้งานได้จริงใช้วัสดุสัมผัสนุ่มหลายจุดมีพื้นที่จัดเก็บของขนาดใหญ่ และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้การขับขี่ในทุกวันรู้สึกเพลิดเพลินมากขึ้น จุดเด่นที่สุดภายในคือหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง 15.5 นิ้วขับเคลื่อนด้วยระบบ Sync 4A ของ Ford ที่ตอบสนองได้รวดเร็วใช้งานง่าย และรองรับฟังก์ชันครบครัน เช่นระบบสั่งงานด้วยเสียงระบบนำทางการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีหน้าปัดดิจิทัลแบบปรับแต่งได้เต็มรูปแบบแสดง ข้อมูลสำคัญระหว่างขับขี่ครบถ้วนทั้งระยะทางที่เหลืออยู่ระดับแบตเตอรี่ และการใช้พลังงานแบบเรียลไทม์ Ford ยังให้ความสำคัญกับความสบาย อย่างมากเบาะนั่งให้การรองรับที่ดีเยี่ยมมาพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศทั้งยังมีพื้นที่กว้างขวางทั้งตอนหน้าและตอนหลังโดยเฉพาะพื้นที่วางขาของผู้โดยสารตอนหลังที่กว้างเป็นอันดับต้นๆของคลาสทำให้การเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายสุดๆ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ชาญฉลาดคือ โต๊ะทำงานพับได้ คุณสามารถพับคันเกียร์ลงและกางแผ่นพื้นจากคอนโซลกลางออกมาเพื่อใช้เป็นพื้นที่ทำงานบนโน้ตบุ๊กหรือวางอาหารกลางวันได้อย่างสะดวก และแน่นอนว่าภายในยังมีพื้นที่เก็บของมากมายไม่ว่าจะเป็นช่องใต้เบ5ช่องเก็บของในประตูหรือคอนโซลกลางขนาดใหญ่ ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยฟอร์ดใส่อุปกรณ์มาให้เกือบครบเท่ารุ่นท็อปไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking สำหรับใครที่อยากสัมผัสอนาคตของการขับขี่ F-150 Lightning ยังมาพร้อมระบบ BlueCruise ของ Ford ที่ให้คุณขับแบบ ไม่ต้องจับพวงมาลัย ได้บนถนนที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าระบบจะใช้กล้องและเซ็นเซอร์ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรักษาความเร็วและระยะห่างจากคันหน้าอย่างปลอดภัยถือเป็นหนึ่งในระบบกึ่งอัตโนมัติที่ล้ำสมัยที่สุดในปัจจุบันและช่วยให้การขับขี่ทางไกลสบายขึ้นอย่างมาก เรื่องเสียงรบกวนก็แทบไม่มีเลยเพราะเครื่องยนต์ไฟฟ้าทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบอย่างน่าทึ่งคุณจึงสามารถดื่มด่ำกับระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bang & Olufsen ที่ให้เสียงคมชัดใสบริสุทธิ์ผ่านลำโพงมากถึง 18 ตัวไม่ว่าจะฟังเพลงดูหนังหรือรับสายโทรศัพท์ก็ได้อรรถรสเต็มที่ ต่อไปมาดูเรื่อง ราคา กันบ้าง Ford F-150 Lightning เริ่มต้นที่ประมาณ 57,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นโปร ซึ่งออกแบบมาเพื่อกลุ่มลูกค้าเชิงพาณิชย์ แต่ก็ยังมีเทคโนโลยีและพลังแรงครบถ้วนรุ่น SAT เพิ่มความสะดวกสบายและฟีเจอร์ภายในมากขึ้นราคาอยู่ที่ราว 65,000 ดอลลาร์ส่วนรุ่น Lariat จะเน้นความหรูหราและระบบความบันเทิงที่เหนือกว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์และสุดยอดรุ่น Platinum ที่จัดเต็มทุกอย่างทั้งแบตเตอรี่ระยะไกลวัสดุพรีเมียมและเทคโนโลยีขั้นสูงสุดราคาอยู่ที่ประมาณ 95,000 ดอลลาร์แน่นอนว่าราคาจะแตกต่างกันไปตามออปชันที่เลือกแต่แม้ในรุ่นท็อปสุด Lightning ก็ยังถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับกระบะไฟฟ้าคู่แข่งในตลาด อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าทึ่งและหลายคนอาจยังไม่รู้คือความสามารถของ Lightning ใน